สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในวันนี้นะคะ ภาระงานของเราก็คือ ให้นักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้า 52 นั่นเอง แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปทำนะคะ คุณครูก็จะพาทำหมดเลยตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อสุดท้ายนะคะ เพื่ออันนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนนะ แต่ว่าให้นักเรียนเนี่ยลองฝึกคิดแล้วก็ฝึกตอบไปพร้อมๆกับคุณครู ส่วนงานของเราจริงๆเนี่ยจะอยู่ในหน้า 52 ข้อที่ 4 นั่นเองก็คือทำลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปทำกันเนาะ ตอนนี้เรามาดูที่ข้อ 1 ก่อนนะ เราจะได้ฝึกคิดไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะเปิดหนังสือนะคะ หนังสือเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เล่ม 2 นะคะ เปิดมาที่หน้า 51 ได้เลยค่ะ เมื่อเปิดมาแล้วก็จะพบกับรูปภาพแบบนี้นะคะ ดูในหนังสือตัวเองเนาะจะได้ชัดๆนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตภาพนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นภาพของแมงกะพรุน ภาพที่2นะคะ เป็นภาพหนังสือ ภาพที่ 3 เป็นภาพหิ่งห้อย ภาพที่ 4 เป็นภาพไวโอลิน ภาพที่ 5 เป็นภาพไฟฉาย ภาพที่ 6 เป็นภาพคอมพิวเตอร์ ภาพที่ 7 เป็นภาพฟ้าผ่า ภาพที่ 8 เป็นภาพกองไฟ ภาพที่ 9 เป็นภาพดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูคำถามกัน คำถามเขาถามว่า ข้อ 1 ภาพใดเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ โอ้โห อ่ะ เราเรียนมาแล้วเนี่ย เราลองมาดูซิว่าภาพไหนเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติบ้าง จากความรู้ที่เราได้เรียนมานะคะ มีแมงกะพรุน มีหนังสือหิ่งห้อย อ่ะ ไล่เลย แมงกะพรุนเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงไหม เป็นนะ เพราะว่าในภาพเนี้ยเป็นแมงกะพรุนที่เรืองแสงได้ ดังนั้นถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ ข้อ 2 หนังสือเป็นแหล่งกำเนิดแสงไหม ไม่เป็นนะคะ ข้อ 3 หิ่งห้อย หิ่งห้อยถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาตินะ เพราะว่าแสงมันออกมาจากตัวของมันเอง มนุษย์ไม่ได้เป็นคนทำ ข้อ 4 ไวโอลิน ไวโอลินไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดแสงเนาะ เป็นเครื่องดนตรีธรรมดา ข้อ 5 ไฟฉาย ไฟฉายเป็นแหล่งกำเนิดแสง แต่ไฟฉายเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ดังนั้น ก็เลยไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ ข้อ 6 คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เป็นแหล่งกำเนิดแสงเหมือนกัน แต่มันเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ ข้อ 7 ภาพฟ้าผ่านั่นเอง มีแสงไหม ฟ้าผ่ามีแสง ดังนั้นฟ้าผ่าก็ถือเป็นแหล่งกำเนิดแสงเหมือนกัน แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติด้วย เพราะว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ข้อ 8 กองไฟ กองไฟก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสง แต่เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ข้อ 9 ดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์มันมีแสงไหมลูก มีโอ้โห ดวงอาทิตย์นี่แหละแสงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของเรา แล้วก็สว่างที่สุดในโลกเลย เป็นแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วย ดังนั้นข้อ1เนี่ยที่เขาถามว่าภาพใดที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติบ้าง ก็จะมีแมงกระพรุนนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกลูก มีหิ่งห้อยใช่ไหม มีฟ้าผ่าแล้วก็มีดวงอาทิตย์ 4 อย่างนั่นเองเรามาดูที่คำถามข้อ 2 ข้อ 2 ค่ะ ถามว่าภาพใดเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นเรามาดูกัน แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ในภาพเนี่ยก็จะมีไฟฉาย มีคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีกองไฟนั่นเอง ข้อ 3 ค่ะ เขาถามว่าภาพใดไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงเพราะอะไร ภาพที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงก็คือมันไม่มีแสงออกมานั่นเองง่ายๆเนาะ ก็จะมีหนังสือกับไวโอลีน เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่ามันไม่มีแสงสว่างออกมา จากวัตถุเหล่านี้จึงไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนั่นเอง ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีในข้อสอบก็ต้องบอกให้ได้นะว่าอันไหนเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ และอันไหนไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาตินะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 เนี่ยเขาให้เขียนแผนภาพการมองวัตถุพร้อมระบายสีให้สวยงาม อันนี้นักเรียนไม่ต้องทำเพราะว่าเราได้ทำใบงานคล้ายๆแบบนี้ไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูหน้าต่อไปกันเลยหน้า 52 นะคะ หน้า 52 เนี่ยก็จะมีข้อ 3 4 5 นะคะ เป็นข้อหัวข้อใหญ่นะคะ เรามาดูที่ข้อ 3 ก่อนนะคะ ข้อ 3 เนี่ย ถ้านักเรียนมองไม่ชัดนะ ให้ดูในหนังสือได้เลย เพราะว่าภาพนี้เป็นภาพจากหนังสือนะคะ จะได้เห็นชัดๆค่ะ เขาบอกว่าก็คือมันมีเด็กหญิงคนนึงชื่อว่าเด็กหญิงนิดค่ะ เขาก็ได้ทำการทดลองนะคะ โดยการที่เขาเนี่ยก็จุดเทียนขึ้นมาค่ะ เป็นเทียนไข แล้วเขาก็นำกระดาษมา3แผ่นค่ะ เอามาเรียงกัน แล้วก็จุด แล้วก็เจาะรู โดยกระดาษทั้ง3แผ่นเนี่ยเขาเจาะรูให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็วางไว้ตรงกัน หลังจากนั้นเขาก็มองเข้าไปในรูค่ะ ทะลุผ่านไปเลยเนี่ย มองทะลุผ่านกระดาษทั้ง3แผ่นเลย มองทะลุผ่านเข้าไปนะคะ ทีนี้ข้อ1เขาถามว่านักเรียนคิดว่านิดเนี่ยจะมองเห็น แสงของเปลวเทียนหรือไม่ก็คือว่าถ้าเกิดว่ารูกระดาษมันตรงกันเนี่ยนิดจะมองเห็นนะคะ แสงเพราะว่าแสงมันเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงใช่ไหมแล้วกระดาษเนี่ยมันก็อยู่ตรงกันพอดี ดังนั้นนิดจะมองเห็นแสงจากเปลวเทียนได้นะคะ โดยการมองผ่านรูทั้ง3รูนี้ แต่ข้อ 2 เขาบอกว่าแล้วถ้านิดเนี่ยเลื่อนกระดาษแผ่นที่2ค่ะสำหรับภาระงานในวันนี้ก็คือให้นักเรียนนะคะทำข้อ 4 ในหน้า 52 นะคะ โดยการทำแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูนะคะ ในไลน์ส่วนตัวคุณครู หรือว่าจะส่งในแบบส่งภาระงานก็ได้นะคะ ซึ่งจะอยู่ในห้องเรียนออนไลน์นั่นเอง ก็ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ส่งลงไปในห้องเรียนออนไลน์ได้เลย จะมีช่องทางสำหรับการส่งงานอยู่ในนั้นนะคะ สำหรับข้อ 4 เขาก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และกาเครื่องหมายกากบาทนะคะ หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า เราใช้ตาในการมองวัตถุต่างๆ ถูกไหม ถ้าเราไม่ใช้ตาเราใช้หูมองได้ไหมลูก ไม่ได้ ดังนั้นการเราใช้ตาในการมองวัตถุต่างๆเนี่ยก็ถูกต้องนะคะ เราก็ขีดถูกลงไปได้เลย ต่อมาข้อ 2 ค่ะ เขาบอกว่ากองไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ กองไฟเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดแสงแล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วย ข้อ 3 ค่ะ เขาถามว่าเราสามารถมองเห็นแสงของดวงจันทร์ได้โดยตรงถูกหรือเปล่าลูก ดวงจันทร์ถ้าดวงจันทร์เป็นแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นแสงของดวงจันทร์ได้โดยตรง แต่ที่จริงแล้วดวงจันทร์ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะ ที่เรามองเห็นแสงดวงจันทร์ได้เพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยส่องมายังดวงจันทร์แล้วก็สะท้อนเข้าสู่ตาเรานั่นเอง เราก็เลยมองเห็นว่าเหมือนดวงจันทร์มันมีแสงใช่ไหมแต่ความจริงแล้วดวงจันทร์ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงนะ ต่อมาหิ่งห้อยเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถูกต้องนะคะ หิ่งห้อยนะคะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีแสงนะคะ เกิดขึ้นเองโดยตามธรรมชาติ มนุษย์ไม่ได้เป็นผู้สร้างนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 แสงเคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรง และมีทิศทางไปทางด้านหน้าด้านเดียวนะคะ ก็คือผิดนะคะ แสงเดินทางเป็นแนวเส้นตรงเนี่ยถูกต้อง แต่แสงไม่ได้เดินทางไปด้านเดียวค่ะ แสงเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นแหล่งกำเนิดแสงเนาะดวงอาทิตย์ แสงสามารถเดินทางไปได้ทุกทิศทุกทางเลย เพียงแต่ว่าจะเดินทางเป็นเส้นตรงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อ 4 นะ ก็ทำลงในหนังสือได้เลย ส่วนข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 นะคะ เดี๋ยวเรามาตอบไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อ 5 เขาบอกว่าจงบอกแนวทางป้องกันอันตรายจากการมองวัตถุในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมมา 3 ข้อ วิธีป้องกันอันตรายข้อแรกเลยที่เราได้เรียนไปก็คือว่า ถ้าเราไปในสถานที่ที่มีแสงแดดจ้าเราก็ควรที่จะสวมอุปกรณ์ป้องกันแสงแดดเช่นแว่นตากันแดดนั่นเอง ข้อ 2 ถ้าเกิดว่าเราจะอ่านหนังสือ เราก็ควรที่จะอ่านในบริเวณที่มีแสงเหมาะสมก็คือไม่จ้าเกินไปแล้วก็ไม่มืดจนเกินไปนะคะ ส่วนข้อ 3 ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะดูทีวีใช่ไหมเราควรที่จะเปิด ดวงไฟด้วยเพื่อให้แสงสว่างเนี่ยมันเพียงพอไม่งั้นเราจะปวดตา อันนี้ก็เป็นแนวทางป้องกันอันตรายนะคะ มา 3 ข้อนะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วนั่นเองค่ะ โอเคสำหรับการบ้านในวันนี้ที่ต้องส่งก็คือข้อ 4 นั่นเองนะคะ อย่าลืมทำมาส่งนะง่ายมากนะคะทำในหนังสือได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ